ทุกคนข้าวแกงแม่ผินนะฮะทุกคนจ๋าร้านนี้เขาปังเขาดังมากเลยนะฮะดูสินี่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 ให้ดูยั่วๆก่อนนะฮะอันนี้เป็นใบชะมวงแน่นอนเลยนะฮะ แกงเหลืองนี่ฮะสุดยอดนี่คั่วกลิ้งฮะสารพัดเลยทุกคน นะฮะ ร้านจะอยู่ตรงถนน พัฒนาการคูขวางใช่ไหมตรงนี้เขาเรียกว่าอ้อมค่ายนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราพามาดูอีกสักบรรยากาศหนึ่งแล้วกันเนาะเมื่อกี้เพิ่ง โพสต์ไปคลิปหนึ่งแต่ยังไม่ทัน on air นะฮะทุกคนจากช่องเราก็ค่อยๆทยอยลงค่ะบรรยากาศว้ายสวยจังเลยทุกคนดูสิ นี่บรรยากาศที่ร้าน กันเองมากทุกคนร้านแม่ผิน น่ารักมากออกมาจากโรงแรมปุระนครบอกต่อนี่ราชนิคมซอยเท่าไหร่ซอย6ทุกคนนะฮะนี่ค่ะ นี่ค่ะสวยเนาะ นะฮะนี่ค่ะ ตรงไปที่โฮมโปร นะฮะแล้วก็ อุ้ยร้านค้าเยอะอยู่นะฮะเป็นระยะระยะเลยนี่เลี้ยวขวาไป 400-500 เมตรก็เป็นปุระนครจะได้จำทางได้ทุกคนเวลามาพักโรงแรมอาจจะหาของกินแบบแถวๆนี้แล้วสะดวกสบายทุกคนจ๋า นะฮะไป มัวแต่คุยนี่แหละอวดของดีช่องนี้อาจจะเป็นช่องเล็กๆแหละบอกต่อสิ่งดีๆมาพักที่ไหนไปจังหวัดอะไรทุกคนเข้ามาดูได้แสดงว่าร้านรวงร้านอาหารนั้นควรจะส่งเสริมเพราะเป็นร้านที่อร่อยจริงดีจริงค่ะทุกคนนะฮะตรงข้ามกับเคมีอุค่ะนครศรีธรรมราชนะฮะ เมืองพระนะฮะเมืองพระธาตุทองคำค่ะทุกคนนี่ฮะตรงข้ามกับเซเว่น นะครับ อ๋อตรงนี้เขามีทางบอกว่าเป็น ไปไหนได้นะ วิทยาลัยอะไรสักอย่างหนึ่งมาทางนี้ นะฮะนี่ฮะข้าวแกงแม่ผินนะฮะ อันนี้เป็นใบมะกอกทุกคน ใบมะกอกจะเปรี้ยวๆนี่ฮะ ผักดูดีครบถ้วนเลยนะฮะ อลังการมาก อันนี้เป็น แกงผัด แกงปลาดุกนะฮะเครื่องแกงใต้อันนี้อร่อยมากขอบอก อันนี้แกงเหลืองฮะ แกงเหลืองผักรวมนะฮะทุกคน โอ้ยดูมันเป็นมันเลยทุกคนจ๋า หอมมาก มีกะปิ น้ำพริกกะปิด้วยนะฮะ คั่วกลิ้งใช่ไหมอันนี้ นะฮะ นี่ทุกคนเสิร์ชหานะฮะกำแพงเมืองเก่านครศรีธรรมราชก็สวยนะ บางคนเขาชอบไปคีรีวงศ์ก็มาแถวนี้ได้นะทุกคนขนมขนอมทะเลเขาก็สวย นี่ฮะทุกคนกำแพงเมืองเก่านะฮะสวยมาก ขนอมเขาก็สวยนะทะเลอ่าวไทยอ่ะทุกคนดูสิ อันนี้อุทยานแห่งชาติเขาหลวงก็สวยทุกคนนครศรีธรรมราชมีแต่ของดีๆฮะ พระธาตุน้อยเนี่ยน่าไปมากศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เนี่ยทุกคน แต่หาที่พักยากอยู่เหมือนกันนะฮะที่พักที่ดีๆอะฮะ ต้องลองไปดูนะฮะมาพักที่ปุระนครกันก่อนก็ได้นะทุกคน นี่ตลาดย้อนยุคปากพนังนะฮะปากพนังแต่มากินแกงใต้แม่ผินในตัวเมืองก่อนก็ดีนะฮะทุกคนอร่อยมาก ก็ไม่ไกลนะฮะจากร้านแม่ผินแกงใต้เนี่ยไปพระธาตุเนี่ยฮะ นะฮะพระธาตุเมืองนครทุกคนศักดิ์สิทธิ์มาก แต่ที่นี่ศาลหลักเมืองจะสวยมากนะทุกคนจะบอกให้ นี่ฮะที่แน่ๆเรามาทานกันก่อนทุกคนจะมัวแต่คุยนะฮะ ทุกคนจ๋า อันนี้ฮะ ขาดไม่ได้เลยนะฮะ ขาหมูใบชะมวงทุกคนร้อนๆนะอาป้อน อร่อยมาก สุดยอด ทุกคนเราจะชอบกินแกงเหลืองเป็นพิเศษนะทุกคนจ๋าดูมันเลยทุกคน นะฮะ ว้ายทุกคนปลาหมอนี่เป็นปลาสัตว์ประจำสัญลักษณ์จังหวัดเลยนะฮะ ว้ายแกงเหลืองปลาหมอพอดีเลยทุกคนจ๋า เป็นปลาสัตว์เป็นปลาหมอเป็นสัตว์ประจำสัญลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะปลาหมออย่างพัทลุงเขาใช้ปลากระแหฮะทุกคน ปลากระแหแต่ถ้าสงขลานี่เป็นปลาขี้ตังปลาเสือดาวอะฮะที่มาแกงเหลืองเหมือนกันแต่นี่ปลาหมอว้าเรากินแกงเหลืองซึ่งเป็นสัตว์ประจำสัญลักษณ์จังหวัดของนครศรีธรรมราชเลยนะทุกคนนี่ดูสิ อร่อยมาก รสชาติเลิศมาก อร่อยมากทุกคนมันแซ่บถึงลูกถึงคนเลยทุกคน ว้ายกินปลาหมอเป็นสัตว์ประจำสัญลักษณ์จังหวัดเลย อย่างประจวบเนี่ยนะฮะก็จะมีค่างแว่นเป็นสัตว์ประจำจังหวัดแต่ถ้านครศรีจะมีปลาหมอฮะทุกคน อ่ะป้อน อร่อยมาก ใบมะกอก อร่อยมาก สุดยอดฮะ อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะ ทุกคนปลาดุกฮะ นี่ ปลาดุกอุยปลาดุกนา เขาบอกต้องปล่อยลำคลองนะฮะ แล้วปลาดุกด้านเป็นยังไงฮะทุกคนปลาดุกด้าน อร่อยมาก รสชาติเลิศมากทุกคนสุดยอด กินกับมะกอก อร่อยมาก ทุกคนอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะนี่เมมเต็มแล้วฮะเครื่องนี้อดถ่ายฮะอันนี้ถ่ายได้5 นาทีเมื่อกี้ที่ร้านนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยถ่ายเครื่องนี้ไปก่อนค่อยไปลบ memory ที่โรงแรมต่อจะได้ถ่ายต่อ ถ่ายได้5 นาทีเป็นคลิปสั้นไม่เป็นไรจ้ะทุกคน นะฮะถือว่าฟ้าดินลิขิตให้เราได้ถ่ายเท่านั้น ให้มันพักผ่อนไปก่อนช่องนั้น ทุกคนพยานความอร่อย ข้าว2 จานน้ำพริกหมดฮะ น้ำพริกก็อร่อยมากแกงเกิงไม่ต้องพูดถึงฮะ นี่พระเอกฮะ นางเอกพระเอกนางเอกทุกอย่างอร่อยหมดเลย เลิศ คนเข้าร้านตลอดจ้า นี่จ้าทุกคนเราเช็คเอาท์แล้วนะฮะทานเสร็จเรียบร้อยอร่อยมากทุกคนจ๋า นะฮะอร่อยเลิศเนี่ยเห็นไหมเดินออกมาเนี่ยถนนราชนิคมเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าไปโรงแรมปุระนครเลยทุกคนจ๋านี่เราเพิ่งรู้นะว่าร้านที่อร่อยเหาะอยู่ที่นี่อีกร้านหนึ่งเลยทุกคนแกงใต้นครศรีไม่เคยทำให้ผิดหวังแม่ผินฮะทุกคนต้องมานะสับบานต้องมาทุกคนอร่อยมากเราเพิ่งรู้อีกอย่างก็คือนครศรีธรรมราชเป็นพื้นที่จังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่อันดับ2รองจากนครสุราษฎร์ธานีเหรอฮะทุกคนจริงๆนครน่าจะมีพื้นที่เยอะกว่าสุราษฎร์ไม่ใช่เหรอทำไมเขาบอกว่าใหญ่เป็นอันดับ2รองจากสุราษฎร์แต่ว่ามีอำเภอเยอะที่สุด ทุกคน นะครับแล้วก็ประชากรก็เป็นล้านเลยนะอยู่นครเนี่ยอันดับ8เลยนะทุกคนมีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ8ของประเทศไทยนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นแซะดอกไม้ประจำจังหวัดนครศรีก็คือราชพฤกษ์แล้วก็ปลาหมอไงเมื่อกี้เป็นสัตว์ประจำจังหวัดของสัตว์น้ำนะถ้าเป็นสัตว์น้ำอ้าวแล้วถ้าเกิดสัตว์บกอ่ะเขาไม่ได้พูดถึงเลยหรอก นะฮะเขาไม่ได้พูดถึงทุกคนแต่พูดถึงแล้วเนี่ยคนดังๆเยอะนะบุคคลที่มีชื่อเสียงนครศรีธรรมราชไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้ย้ำอีกทีหนึ่งใครอ่ะจักริดอมรัตน์ใช่ไหมธกิจตะวันพงษ์พระเอกช่อง3ไตรภพไงไตรภพริมประภัสใช่ไหม อ๋อหลายคนเลยนะอ๋อเจมส์เรืองศักดิ์ทุกคน วิทูลกรุณานี่เขาดังหลายเรื่องเลยใช่ไหมเรื่องรักนอกตำราที่เล่นกับนวรัตน์และมีอัมพาภูสิทธิ์นะฮะรักนอกตำรานะฮะทุกคน อ๋อไม่ใช่สิอัมพาภูสิทธิ์ไม่ได้รักนอกตำราอัมพาภูสิทธิ์นั้นเรื่อง เดี๋ยวก่อนนะนึกก่อน ฟ้าหลังฝนฮะฟ้าหลังฝนมีวิทูลนวรัตน์แล้วก็อัมพาที่เป็นสาวก่อสร้างก็ตกตายตอนหลังเสียชีวิตนะฮะแล้วก็อุ้ยดูคนดังเยอะกิตติคุณเชียนส่งกุ้งกิตติคุณก็เป็นคนนครศรีธรรมราชทุกคนเยอะเยอะมากนะฮะที่ดังๆนะฮะ เอาที่ดังๆที่รู้จัก พี่เอสุภชัยก็ใช่นะนักปั้นน่ะนักปั้นมือทองเลยที่เรากำลังเดินกลับปุระนครนะฮะทุกคนอุ้ยอาหารใต้อร่อยมากร้านนี้แม่ผินนะขอบคุณมากที่ทำให้เจอร้านดีๆช่องเราอาจจะเป็นช่องเล็กๆนะแต่เราก็อย่างที่บอกมีโฆษณาเข้าตลอดบอกต่อสิ่งดีๆฮะร้านไหนไม่ดีเราไม่เข้าร้านไหนไม่อร่อยเราอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องเข้าทุกร้านแต่ร้านต้องดีจริงๆคุณภาพจริงๆอร่อยจริงๆทุกคนไม่ได้แบบมานั่งอวยนะฮะนี่คือร้านที่อร่อยจริงๆแกงใต้ค่ะทุกคนจ๋าสุดยอดน้ำพริกอร่อยคุณภาพดีแล้วก็เครื่องแกงแบบถึงรสนะฮะขมิ้น herb ในคั่วกลิ้งอ่ะอร่อยมากทุกคน เมื่อกี้มีต้มขาหมูใบชะมวงใช่ไหมโอ้คนชอบมากมันจะแบบใบมันจะเปรี้ยวๆอยู่ในตัวของมันอยู่ว้ายดูต้นมะม่วงต้นนั้นสิทุกคนลูกดกมาก ถึงบอกร้านไหนดีโรงแรมไหนดีแค่ติดต่อไปฮะโทรไปเช็คไปสอบถามจะรู้เลยว่าร้านนั้นควรจะไปโรงแรมนั้นควรจะไปพักเพราะบางทีพนักงานไม่ให้ความร่วมมือก็เยอะน้ำใจไมตรีไม่มีในการถามนู่นถามนี่บางทีก็จะรำคาญแล้วก็แกล้งลองใจได้ทุกคนหรือ ทุกร้านแหละเราโทรไปถามถ้าเกิดเราขออนุญาตเขาบอกว่าไปรีวิวหน่อยได้ไหมไปถ่ายไปอะไรอย่างนี้ถ้ากินไปถ่ายไปบางร้านเขาไม่ให้ไงทุกคนเขากลัวเขาอายเขาบอกว่าร้านเขาไม่สวยอาหารเขาอาจจะแบบไม่ได้ปังอย่างที่แต่เราไม่แคร์เราไม่รังเกียจหาเราไปหมดขอให้เขาได้ให้เราได้ถ่ายไปกินไปถ่ายไปแต่บางร้านเขาจะรังเกียจช่องของเราก็มีนะ ว่าเป็นช่องเล็กๆไม่ดังอะไรเงี้ยเราก็ไม่ว่ากันแต่เราก็จะไม่ได้โอกาสบอกต่อร้านของเขาโรงแรมของเขาเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าทุกเส้นทางของการเดินทางต่อไปนี้นะช่องของพวกเราเลยนะทุกคนถือว่าเป็นช่องของพวกเราใครไปเที่ยว เชียงใหม่เข้ามาดูช่องนี้ได้ใครไปเที่ยวลำปางชุมพรไปพักที่ไหนนะฮะ ที่แม้แต่ที่ ชัยนาทอย่างเงี้ยจังหวัดชัยนาทเนี่ยโรงแรมหายากมากก็เข้ามาดูได้นะฮะอยุธยานะฮะ แม้แต่ที่ปทุมธานีโรงแรม2M Place อย่างเงี้ยซึ่งเป็นโรงแรมหรูมากแต่ว่าอยู่ในที่ที่แบบว่าคนไม่รู้ก็มีนะเราไปบอกต่อเราถือว่าทำความดีให้เขาด้วยนะฮะส่งเสริมการท่องเที่ยวในตัวด้วยไม่ใช่แค่แบบโปรโมทแต่โรงแรมอย่างเดียวนะฮะทุกคนหรือว่าร้านอย่างเดียวก็ไม่ใช่เราก็จะบอกว่าอย่างร้านของแม่บัวผินเนี่ยก็จะอยู่ตรงไหนใกล้กับโรงแรมอะไรใกล้กับถนนคูขวางพัฒนาการอะไรประมาณนี้ก็อยู่ตรงอ้อมค่ายอะไรเงี้ยคนก็จะได้มาถูกแล้วก็มานึกถึงต่อไปนี้จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับร้านรวงที่เราไม่รู้ต้องไปสุ่มเสี่ยงว่าจริงๆเขาดีจริงหรือเขาดีเพราะเราอยากได้เงินของเราอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าเขาดีจริงเรายิ่งต้องควรสนับสนุนค่ะถูกไหมฮะไม่ได้แค่แบบเห็นแก่เงินหรือว่าเห็นแก่ได้เห็นแก่การธุรกิจเกินไปนะฮะ ต้องบอกต่อสิ่งดีๆให้คนรู้ด้วยค่ะนะฮะเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ฉลาดมากๆนะฮะอุ้ย ทุกคนเดี๋ยวต้องรีบเช็คเอาท์แล้วค่ะเพราะว่าจะต้องเดินทางรถไฟเดี๋ยวต้องไปดูรถไฟเดี๋ยวจะตกรถไฟทุกคน นี่ฮะนกกรงหัวจุกทุกคนสรุปเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงแรมนี้แล้วก็เก็บของถ้าเกิดจะเดินไปรถไฟผ่านวัดทวีศรีทวีนะฮะก็ไปทางนี้ได้หรือจะไปวัดทาง คลองขวางพัฒนาการตรงนี้ก็ได้ทางที่เราไปแม่ผินเมื่อกี้ แต่เราเลี้ยวขวานะฮะไปเรื่อยๆ ก็จะมีทางไปสถานีรถไฟผ่านตลาดสดคลองขวางคูขวางได้หมดเลยทุกคน เห็นไหมฮะ จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ติดกับสงขลาที่เราไปมาไปโรงแรมสงขลาแต่แรก เราก็ทำให้เรารู้ว่าในเมืองกลางเมืองสงขลาเนี่ยสวยงดงามขนาดไหนติดกับทะเลสาบ บางคนยังไม่รู้เลยไป นี่ได้มีโอกาสไปคาเฟ่เดอซี